และในคลิปนี้นะครับแล้วก็อยู่กันใน map ของ Anime Eternal นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มเล่นกันใน map นี้กันก่อนเลยนะครับจะบอกกันว่าแบบนี้เนี่ยจริงๆนะผมจะอัดตัวของ Anime Weapon นะทุกคนแต่ว่าผมคิดว่าลองมาเล่นตัวของ Anime Eternal กันหน่อยดีกว่านะทุกคนอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นเนี่ยผมจะทำการรับ quest นะโดยการรับ quest เป็นตัวของการตีไอหัวโล้น3ตัวนะครับในโมกุลคือผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะอันนี้ผมก็ทำการตีไปเรื่อยๆนะครับอ่ะตอนนี้นะครับใน map เนี่ยระบบก็คือยิ่ง Energy ของคุณเยอะเนี่ยตัวของ Energy ของคุณเนี่ยเท่าไหร่ damage ของคุณจะเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับก็จะเห็นได้ว่าเวลาผมตีเนี่ยเห็นปะยิ่งตีขึ้นเรื่อยๆยิ่งตีตลอดนะครับ damage ของผมจะขึ้นจากหลักร้อยเป็น200อย่างนี้เรื่อยๆนะครับจะเห็นได้ว่า ต่อครั้งที่ผมคลิกนะครับมันจะบวกแค่2นะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ผมถูกเปลี่ยนร่างหรือว่ามันเกมมันไม่รู้ดิ auto เปลี่ยนร่างให้ผมนะครับก็กลายเป็นว่าพอผมได้ร่างนี้มาผมก็จะบวก Energy อยู่ที่5เลยนั่นเองนะครับวันนี้ก็ทำงานฟาร์มไปเรื่อยๆนะเพราะเนื่องจากมันให้เราทำการตีตัวหัวโล้นเนี่ย30ตัวนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะมีระบบตัวของ Rebirth เพื่อทำให้ตัวของ Energy ของเราเนี่ยทำการ boost ได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับในคลิปนี้ก็คือมีการ rebirth รัวๆนะครับ ส่วนอันนี้นะครับผมก็ ก่อนหน้านั้นจริงๆเนี่ยผมได้ทำการกรอกโค้ดไปนะแล้วผมก็มีอวตารโซนเยอะมากนะผมก็ได้ทำการ อัปเกรดตัวของโงกุลไม่ใช่โงกุลดิไอหัวโล้นนี่ไปนะครับ จนมันบวกประมาณ12ครับแต่จริงๆมันไม่คุ้มนะทุกคนผมมีเยอะมากนะที่ผมเห็นเมื่อกี้นะครับแต่ว่ามันไม่คุ้มนะมันควรจะเอาไปไว้ใส่ร่างตัวอื่นนะเพราะว่าตัวของทุกเกาะเนี่ยมีเลยนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยผมก็นั่งดูนะครับว่าจากที่ผมเคยเข้ามาสำรวจแบบนี้เนี่ยจากที่มันมีไม่กี่เกาะตอนนี้มันก็มีถึง19เกาะกันเลยทีเดียว นะครับผมอ่ะตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการมาส่ง quest นะครับเพราะว่าเราทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ quest ที่1สำหรับ quest ที่2เนี่ยเราก็จะมาตีตัวผมดำตัวนี้นะคือผมไม่รู้มันชื่ออะไรนะครับถ้าตามแบบอะไร ยาชา <laughs> นะครับนั่นแหละครับแล้วก็สาวหมัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะเก่งนะแบบสาวปะปะปะโอเคตอนนี้นะครับผมคิดว่าผมน่าจะทำการ rebirth ได้นะ rebirth 1นะเพราะว่าตอนนี้ผม 9,000 พอเรา rebirth เนี่ย energy เราก็จะหายนะครับแต่ว่ามันจะได้ energy มาค่อนข้างที่จะเร็วนะครับคือมันไม่ต้องรอนานนะโอเคอันนี้ผมก็กลับมาทำการตีนะครับนี่อันนี้คือผมก็ได้ร่างเงาตัวของ rank D มานะครับเป็นไอตัวที่เราไปตีนั่นแหละครับตัว quest นะอันผมกดใช้นะครับแต่ว่า ผมก็แบบเอาไปใช้หมดแล้วอันนี้ผมกำลังสับสนอยู่นะครับเรื่องของ UI ใน map นี้นะคือ map นี้เขาทำ UI ได้ผมแบบเยอะมากนะ UI แบบให้กดเยอะมากแต่ว่าแบบมันก็สับสนนะครับเมื่อกี้ผมยังพูดสับสนเลย <laughs> โอเคครับก็ ผมก็ทำการเริ่มตีกันไปใหม่นะครับ ก็อันนี้เสร็จ quest ที่2ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้กุญแจมาเป็น World Key 2นะจริงๆคือทุก quest มันได้กุญแจแหละนะครับคือเราต้องทำประมาณอีก4 quest นะครับถึงจะครบ6กุญแจเพื่อไปทำการปลดล็อก World นั่นเองโอเคครับก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการมารับ quest อันนี้นะครับเป็น dungeon แต่จริงๆผมก็ยังไม่ได้ลงนะครับไม่รู้มารับทำไมเหมือนกันโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้มีเงินอยู่ประมาณ 5,000 นะทุกคนผมก็ทำการเปิด ตัวละครให้มันได้แบบ energy เพิ่มนะครับยิ่งตัวระดับสูงขึ้นเราก็จะ energy เพิ่มขึ้นนะครับเวลาเราตีเพราะฉะนั้นผมก็จะไปตีนะทุกคนตอนนี้อยากลองฟาร์ม Roblox แบบไม่ต้องเฝ้าจอไหมต้องลองนี่เลย UgPhone มือถือ cloud ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตราคาเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากแรงแนะนำแพ็คนี้เลย MVP สเปคแรงกว่าเดิม 3 เท่า AFK ลื่นหัวแตกโหลดแอปแล้วใส่โค้ดเลย xiao77 รับทันที 488 เพชรฉะนั้นผมก็จะทำการสุ่มนะครับอ่ะอันนี้เราก็สุ่มได้ โงกุลมาทั้งหมดประมาณ3ตัวแต่ตอนนี้ผมก็หาปุ่มไม่เจอนะครับก็เลยมารับของหาปุ่มแบบเอ้ยใส่เงายังไงนะวันนี้คือผมแบบ UI มันงงจริงเว้ย ปกติแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับอ่ะตอนนี้ก็ผมเปิดมาที่กระเป๋านะครับปึ๊บปึ๊บกดมั่วไปเลยทีนี้ <laughs> โอเคครับอ่ะตอนนี้เราก็เจอแล้วนะครับกับหน้ากระเป๋าอะไรผมก็ใส่โงกุลไปทั้งหมด3ตัวนะครับเป็นระดับ epic เนาะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยเราก็ขายทิ้งนะครับคือ แบบนี้มันไม่มีระบบฟิลหรือมันมีก็ไม่รู้นะครับก็ใครที่รู้ก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับพอดีผมก็ขายทิ้งไปเลยแล้วกันเพราะผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีเงาไม่ใช่เงาดิมีตัวละครที่ดีกว่านี้ unit นะครับที่เพิ่มenergy ให้เราได้ดีกว่านี้นั่นเองนะครับโอเคก็อันนี้คืองงกับ UI เหมือนเดิมคือผมทำอะไร <laughs> โอเคตอนนี้ผมก็กลับมาสาวหมัดเหมือนเดิมนะครับสำหรับการโจมตีตัว3ตาตัวนี้นะทุกคนผมก็สาวเหมือนเดิมครับสาวจนไปจนมาแล้วตอนนี้ก็คือenergy ของผมเนี่ยมันสามารถ rebirth ได้แล้วนะครับผมก็ไปครับ rebirth 2ปุ๊บแล้วก็กลับไปทำการตีใหม่นะครับแต่ว่ารอบนี้ที่ผมตีเนี่ยผมก็ เริ่มมีความคิดนะครับว่าเราควรจะ ตีจากข้างล่างขึ้นข้างบนไหมหมายถึงว่าตีตัวกากแล้วก็ไปตีแบบให้ one shot ทีเดียวตายแล้วค่อยแบบไปตีตัวอื่นนะครับ นี่ผมก็ได้ตัวแบบตีมันสักพักผมก็ได้ตัวของ เงาไม่ใช่เงาดิร่างนะครับเป็นร่างเลยเวลาเราเปลี่ยนร่างเนี่ย damage เราจะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะโอเคอันนี้คือผมก็ตีแบบตัว quest 2ตายแบบในหมัดเดียวแล้วผมก็เลย มาทำการตีไอ้3ตานั่นเองนะครับแล้วก็กลับมา rebirth อีกนั่นเองนะเพราะว่ามัน rebirth ได้แล้ว นี่ครับแล้วก็ rebirth ไปเลยครับ rebirth 3ปั๊บโอเคทีนี้ผมก็เดินไป <laughs> ทีนี้ผมก็มานะครับทำการตีไอ้หัวโล้นเนี่ยแบบหมัดเดียวตายนะครับอ่ะจะเห็นได้ว่าพอไอ้หัวดำเนี่ยพอผมตีไม่ตายผมก็ยืน AFK สักครู่หนึ่งนะครับให้มันแบบโอเคให้ดูว่าหมัดเดียวตายแล้วนะอะไรอย่างงี้นะครับ เป็นการ มันจะได้แบบไม่เสียของนะครับแบบไม่เสียเวลาใช่ เพราะว่ากว่าจะตีตายเนี่ยมันนานอยู่นะครับผม นี่นะครับก็ยิ่งกดเร็ว ยิ่งคลิกเร็วมันก็จะยิ่ง DPS แรงหมายถึงว่าเร็วขึ้นนะครับแต่มันก็มีการตันของดีของการคลิกอยู่นะครับแล้วเลยทำอันนี้นะโอเคอันนี้ผมก็ทำการเปิด AFK Auto ทิ้งไว้นะทุกคนจน quest เนี่ยมันเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ไปทำการส่ง quest กันเป็น quest ที่3นะครับกุญแจดอกที่3ครับตัวของ3ตา ก็เล่นกันมานานอยู่นะครับสำหรับผม <laughs> โอเคครับก็นี่เลย quest ที่4นะครับผมก็รับมานะทุกคนเป็นการตีโงกุล epic นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวแรกๆเนี่ยผมสามารถครั้งเดียวตายนะครับเนี่ยแล้วก็มาที่พวกนี้นะครับ เพราะว่า ผมก็มาฟาร์มพวก3ตาต่อนะครับ เพราะว่า ตัว energy ของผมเนี่ยยังไม่ลดนะครับฉะนั้นผมก็ทำการสามารถซ้ายขวาซ้ายขวาต่อไปนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มี energy อยู่ที่ประมาณล้านฝ่าแล้วนะครับ ผมก็มาที่ rank up นะครับ แล้วก็มาดูว่าผม rebirth ได้หรือยัง แต่ว่าผมจำผิดนะทุกคนมันไม่ใช่1ล้าน14แต่เป็น1ล้าน41นะผมก็เดินไปสามหมัดที่ตัวของโงกุลกันเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามันต้องทำการฆ่าโงกุลเนี่ยทั้งหมด15ตัวนะครับผม มันก็ค่อยๆลดมาลงมาเรื่อยๆนะ มันก็ตีไปเลยครับสำหรับโงกุลตัวนี้ ผมก็ตีไป ไม่ครบนะทุกคน ผมตีประมาณ11 11 12 ตัวนะครับ แล้วก็ผมคิดว่ามัน rebirth ได้พอดี ผมก็ไป rebirth เลยนะครับ ปกติถ้าคนอื่นเนี่ยอาจจะต้องกัดฟันในการแบบ เล่นให้จบๆ แล้วก็มาส่ง quest แล้วก็ rebirth นะครับ แต่ว่าผมแบบพอมัน rebirth ได้ผมก็มา rebirth เลยนะครับ เพื่อไม่ให้แบบเสียเวลานะครับ เพราะว่าเรายิ่ง rebirth เนี่ยตัวเรายิ่งเก่งขึ้นนะครับพอยิ่ง rebirth นะตัว energy มันก็จะคูณ เยอะขึ้นด้วยนะครับ มันทำให้เราแบบ up rank ได้ไวนะครับผมแล้วก็ damage เนี่ยได้แรงขึ้นด้วยสำหรับ map นี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าเล่นนะครับ แต่ว่าก็น่าเบื่อในทีเดียวผมมองว่าอะไร crossover มันน่าเล่นกว่านะ มันมีอะไรให้เล่นนะครับ แบบว่า หาของอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ หาของอัปเกรดแต่ว่ามันหาด้วยการที่เรายืนนิ่งๆนะครับ แล้วก็กดคลิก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 อาจจะสบายนะครับในแบบว่าใครที่ชอบเล่นตัวของเกม AFK เนาะอันนี้ผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ quest ที่ 4 เป็น quest ที่ 5 แล้วก็ต้องทำการไปตีตัวของปิโกโลแต่ว่าตอนนี้ผมก็หาเอาอวตารที่สวมใส่เนี่ยเพิ่ม energy ที่ดีที่สุดตอนนี้นะผมก็เอาตัวโงกุลมานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็งงว่า เอ้ย มันทำไมผมไม่มีวะ ผมก็เล่นมานะ ผมลืมไปว่าผมกด auto นะครับ มันก็เลยอัปเกรดแบบ auto ไปโอเคยังไงผมก็ใช้ตัวของโงกุลอยู่ดีนะ เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ดี ตัวใหม่มันก็ต้องเป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับ ประมาณนั้นนะ ผมก็เลยกลับไปตีนะตอนนี้ นี่ตอนนี้ energy แป๊บเดียวนะครับ ผมยืนตีเล่นๆอยู่ประมาณล้าน2ล้านแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ค่อนข้างไวกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับการ ฟาร์มตัวของเลเวลนะครับผม เสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่ม จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ ส่งของแล้วไม่ได้เงิน จะใช้ตัวกลางก็ต้องรอนาน เผลอๆเจอตัวกลางปลอมอีก ปวดหัวปวดหัว ใช้ safezone.co แพลตฟอร์มตัวกลางการซื้อขายออนไลน์ระหว่างบุคคล มีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ Escrow สร้างห้องซื้อขาย ผู้ซื้อชำระเงินผ่าน safezone.co ผู้ขายส่งของจริง ตรวจสอบและยืนยัน จบ ซื้อขายผ่าน Partner Code ตอนสร้างห้องดีลจะได้ค่าธรรมเนียมถูกลงด้วยนะสำหรับแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆ สตรีมเมอร์ ครีเอเตอร์สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อรับรายได้และร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัยไร้โกง เข้า safezone.co ครับผมก็มาทำการเริ่มตีพิกโกโลเลยนะครับ หลังจากที่DPS ผมถึงนะ เพราะว่าหลังจากที่ผมยืน AFK ตีตัวของโงกุลไปสักพักนึงเนี่ย ผมก็มาตีพิกโกโลเลยนะพอ DPS ถึงนะครับ จะเห็นว่าแบบมันลดไวมากๆนะ แล้วก็จะได้ไม่เสียเวลาหาของด้วยนะครับ มันก็จะหาของแบบไวๆกันเลยทีเดียว กระเจียมเจาะหลวมแจ๊ะอะไรพูดอะไรอ่ะ โอเค แล้วก็ตีไปอย่างนี้นะครับ จน quest ผมเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่ามันให้เราตีตัวของพิกโกโลเนี่ย10 ตัวนะ เพราะฉะนั้นผมก็ทำการรับไปเลยนะครับ แล้วก็ quest สุดท้ายนะครับ ให้เราไปตีโงกุล5ตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นหากุญแจดอกสุดท้ายนะ ผมก็หาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ว่าโงกุลอยู่ไหน ผมก็เหลือบตาไปเห็นนะครับ ว่าอยู่ในซอกตรงนี้ ผมก็เลยแบบยังไม่ได้ rebirth นะครับ เพราะตอนนี้พลังของผมอยู่ที่ประมาณ6ล้าน9เกือบ7ล้านนะครับ ผมก็มาทำการตีพิกโกโลสักพักหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเค หลังจากที่ผมตีได้สักพักหนึ่งเนี่ย ผมก็จะกลับไป ที่อวตารนะครับ เพราะว่าจะมาทำการอัปเกรดนะ พอผมสังเกตนะครับว่าไอการกด auto เนี่ยทำให้ผมสังเกตว่าถ้าเรา กดเข้ามาในหน้าอัปเกรดเมื่อกี้นะทุกคนมันจะทำการอัพ แต่ว่ามันไม่ได้อัพตอนที่เราแบบอยู่ข้างนอกนะครับ สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาอัพอยู่ดี เพราะฉะนั้นผมก็ต้องทำการปิดไปเลยดีกว่านะ โง่ตั้งนานนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็เราก็ตีพิกโกโลไปสักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัดไปตัดมาอย่างนี้นะ เพราะว่าแบบผมใช้เวลาเล่นค่อนข้างนานนะครับมาแบบนี้ อ่ะเนี่ยอีกนิดเดียวนะครับ ยังไม่ถึงเลยก็ทำการยืนตี เล่นๆไปนะครับ ระหว่างที่ยืนตีเล่นๆนะครับ ผมก็มาทำการสุ่มตัวของ Dragon Rush นะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆกาชาในอะไร Crossover นะครับ ก็มาทำการสุ่มนะบอกเลยว่า ผมเจออะไรที่ มันไม่สมควรที่เจอนะครับนั่นก็คือการที่ตัวของกาชาที่เราอยากได้แล้วมันวิ่งผ่านหน้านะครับ หรือว่าวิ่งผ่านแบบไม่จอดหรือว่าเลยป้ายนั่นเองนะครับ หรือว่าอาจจะยังไปไม่ถึง แบบพาลงกลางทางก่อนนั่นเองนะครับ คือเสร็จแล้วผมโคตรเกลือนะครับ ถ้าไม่การันตีโคตรเกลือเลยเนี่ยทุกคนดูดิ mythic อยู่แค่ไม่กี่ช่องเองนะครับ คือแค่ขยับมาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีอะไรที่แย่ที่สุดเลยนะครับ คือผมแบบสุ่มไปสุ่มมาแล้วก็เจอตัวของแบบ rune อยู่แค่นี้เองนั่นเองนะครับ คือ mythic อยู่ซ้าย legendary อยู่ขวา แต่มันลง epic เพื่ออะไรครับผมงงนะตอนนี้ผมก็หมดแล้วนะครับสำหรับตัวของ สิ่งที่เรียกว่าโทเค็นเลยกันนะครับ ในการ หาเนาะแล้วผมก็ rebirth ได้พอดีนั่นเองนะครับผมก็มา rebirth เป็น rebirth 5แล้วนั่นเองนะครับคือโคตรไวนะแล้วแป๊บเดียวก็ rebirth 5แล้วนะครับคือเสร็จปุ๊บก็ rebirth 5เลยอันนี้ก็คือ quest นะครับผมก็ มาทำการ ยกเลิก quest dungeon เนาะแล้วก็มารับ quest ตรงด้านข้างแทนนะครับเพราะว่าด้านข้างเนี่ยมันจะให้ตัวของบัตร card บัตรฮีโร่อะไรไม่รู้นะครับที่เขาเพิ่งอัปเดตเข้ามานะผมก็เลยเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยจะมีตัวของ F card นะมันจะบวกตัวของ damage กับEnergy เนี่ย1นะครับอย่างละ1 quest แรกเนี่ยมันให้ทำการตีไอ้หัวโล้นเนี่ย5ไม่ใช่ดิ100ตัวเลยนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เสร็จแล้วนะครับหลังจากตีมาแล้วผมก็ มาทำรับ quest ที่2นะครับ quest ที่2เนี่ยให้เราตามหาตัวของ token dragon นะครับ500ชิ้นแต่ว่าผมไม่ได้ทำให้เสร็จนะครับสำหรับ quest นี้นะผมมาทำ quest หลักให้เสร็จเนาะในการปลดล็อก6กุญแจนั่นเองนะครับสำหรับในเกาะนี้เนาะเกาะเริ่มต้นเกาะดราก้อนบอล คือ map Roblox ไม่รู้เป็นอะไรกับดราก้อนบอลนะครับคือทุก map เลยนะครับดราก้อนบอลจะกากที่สุด <laughs> นะครับแบบโงกุลนะครับโงกุลเด็ดตัวเอกกากสุดเลยนั่นเองนะครับอ่ะแล้วผมก็มาทำการตีแบบนี้ไปเรื่อยๆครับสาวซ้ายสาวขวา เล่นไปหาวไปนะครับสำหรับแบบนี้ <laughs> โอเคครับก็ตอนนี้ผมมาทำการเปิดตัวของ Evolution นะครับปุ๊บก็บวก buff กากๆมาหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ทำไมนะครับเสียไป10,000แล้วก็ได้ buff กากๆมาหนึ่งนะครับ ผมก็เริ่มทำการตีตัวของโงกุลกันเลยนะครับและร่างสุดท้ายนะ ผมหวังว่ามันจะ drop ตัวของสิ่งที่ผมต้องการนั้นก็คือร่างสวมใส่นะครับแล้วก็เสร็จ quest 5 quest เป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าผมยังไม่ไปส่งนะสำหรับอันนี้นะเพราะว่า ผมอยากได้ตัวของร่างมันนะครับนี่ตอนนี้มันก็ drop แล้วนะครับสำหรับร่างมันเนาะ ร่าง secret ไม่รู้มันชื่ออะไรร่างระดับ mythic หรอโอเคครับก็ได้แล้วนะครับสำหรับ quest นี้ก็ส่งนะครับตอนนี้ก็คือเสร็จ quest หมดแล้วนะครับตอนนี้ถ้าผมจะ rebirth นะครับก็ต้อง rebirth ที่50 ล้านนั่นเองนะครับแต่ผมก็ใส่ตัวของเงาไปนะครับไม่ใช่เงาดิชอบพูดเงาตลอดเลยนะครับใส่ร่างเข้าไปครับสวมร่างนี้เข้าไปมันก็จะบวกประมาณ24นะครับใน energy เนาะแล้วผมก็ตีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาทำการยืนสุ่ม AFK สักพักหนึ่งนะครับก็ บอกว่าไม่ได้อะไรนะครับแบบดวงโคตรและสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับ Anime Eternal แล้วใครชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย